สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการตั้งค่า iPhone กันขโมยนะครับ เวลาที่เครื่องเราหายนะครับ ก็จะสามารถตามคืนได้แน่นอนนะครับ ขั้นแรกนะครับ ให้เราไปที่การตั้งค่าของมือถือเราเลยนะครับ จากนั้นนะครับเข้าตรง Apple ไอ ดี ของเราเลยนะครับ แล้วก็ให้เรากดตรงคำว่าค้นหาของฉันนะครับ ตรงนี้นะครับ ให้เรากดเข้าไปนะครับ จากนั้นนะครับให้เรากดตรงบรรทัดแรกเลยนะครับ ค้นหา iPhone ของฉันนะครับ ให้เรากดเข้าไปนะครับ นี่นะครับ จากนั้นนะครับให้เรามาเปิดตรงคำว่าเครือข่ายค้นหาของฉันนะครับ ให้เรากดเปิดเลยนะครับ แล้วก็ส่งตำแหน่งที่ตั้งล่าสุดนะครับ ก็ให้เราเปิดเลยนะครับ แค่นี้นะครับ เวลาที่ iPhone ของเราหายนะครับ เราก็จะสามารถตามคืนได้นะครับ โดยการเปิดตรงนี้ไว้นะครับ ถ้าเราปิดตรงนี้ไว้นะครับ เวลาที่เราปิดเครื่องนะครับ iPhone ของเรานะครับ ก็จะไม่สามารถตามได้นะครับ เราต้องมาเปิดตรงนี้ไว้นะครับ เวลาที่เครื่องเราหายนะครับ ถึงแม้ว่าเขาจะปิดเครื่องนะครับ เราก็จะสามารถตามได้แน่นอนนะครับ ก็ให้ทำตามคลิปนี้เลยนะครับ ป้องกันไว้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ